ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม นตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ อันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม นตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม นตุ ทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม นตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม นตุ